สุรเชษฐ์หักพานนายตำรวจระดับสูงคนนี้เนื้อแท้ท่าแท้เป็นคนยังไงคุณต้องรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่กระโดดเกาะ ผู้มีอำนาจวันที่แก๊งสามปอเรื่องอำนาจคุณก็รับใช้สามปออย่างสุดลิ่มทิ่มประตูพอเพื่อไทยเป็นรัฐบาลคุณก็เปลี่ยนตัวคุณเองทันทีเลยเพราะท่านน่ะเป็นสปีชีส์ของจิ้งจกที่พิเศษกว่าทุกสปีชีส์ของจิ้งจกในโลกนี้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วท่านผู้ชมคงรับทราบพอสมควรนะครับมีเรื่องราวที่เป็นเหมือนอีเวนต์ใหญ่โตที่จังหวัดเชียงใหม่ก็คือทักษิณชินวัตรได้กลับไปเชียงใหม่เพื่อไปเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองก็แน่นอนที่สุดนะครับเป็นที่สนใจเชียงใหม่ในวันนั้นก็มีอะไรที่มันตลกขบขันพอสมควรคือเรามีนายกอยู่ห้าคนคนแรกคือนายกที่ถูกต้องตามกฎหมายก็คือเศรษฐาทวีสินที่ได้รับเลือกตั้งมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายคนที่สองคือนายกทิพย์ก็คือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ไปเชียงใหม่ในจังหวะเดียวกันเพื่อไปทดสอบความนิยมของพิธาเทียบกับทักษิณคนที่สามก็คือว่าคุณอุ๊งอิ๊งนายกซอฟต์พาวเวอร์ที่ถูกวางตัวเป็นนายกคนต่อไปแต่จะเป็นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้คนที่สี่คือท่านนายกนอกทำเนียบคนแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยก็คือคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ที่เป็นนายกแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้เข้าทำเนียบเลยแม้แต่หนึ่งวันและคนสุดท้ายคือท่านนายกตัวจริงอยู่ชั้นสิบสี่เรียกว่านายกชั้นสิบสี่ห้าคนที่น่าสังเกตอย่างว่ามีทั้งข้าราชการไปแห่รับกันเต็มที่นะฮะก็เลยกลายเป็นข้อคนนินทาหมาดูถูกว่าข้าราชการไปคารวะเคารพอดีตนักโทษหรือยังเป็นนักโทษอยู่เพราะยังอยู่ในช่วงพักโทษอยู่ก็เป็นที่ขบขันสะเทือนใจแล้วก็ชอกช้ำใจสำหรับคนบางคนตลอดจนสำหรับผมแล้วมองว่ามันเป็นเรื่องที่ขบขันมากสังคมไทยเดี๋ยวนี้สังคมไทยมีอะไรอะไรที่ขบขันมากแต่นอกจากนั้นแล้วยังมีอีกคนคนหนึ่งที่เรื่องพวกนี้ไม่เคยพลาดเลยคือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานผมจำเป็นต้องพูดถึงเพราะว่าเขาทำตัวเขาเองออกมาชัดเจนไปอยู่ดูแลท่านนายกทุกอย่างนะฮะพยายามเข้าใกล้ชิดให้ได้นะฮะคือพูดง่ายว่าจะไม่พลาดโอกาสในการเข้าใกล้ชิดผู้ใหญ่เพื่อให้ผู้ใหญ่เห็นอกเห็นใจหรือว่าจะฝากฝังตัวเองซึ่งคุณสุรเชษฐ์หักพานก็ปฏิเสธว่าไม่มีไปทำหน้าที่คือถ้าพูดถึงหน้าที่แล้วเขาก็มีหน้าที่เป็นรองนายกฝ่ายกิจการพิเศษก็คือไปดูแลความปลอดภัยโน่นนี่นั่นก็เป็นหน้าที่เขาที่จะทำบิ๊กโจ๊กเองก็พูดชัดเจนว่ามาดูแลทักษิณไม่ได้มาขอความช่วยเหลือเรื่องคดีก็ว่ากันไปท่านผู้ชมครับแต่ผมอยากจะเตือนสติคุณสุรเชษฐ์นิดหนึ่งว่าคุณเองถ้าคุณยังมี ความทรงจำอยู่บ้างคุณต้องรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่กระโดดเกาะผู้มีอำนาจถ้าผมจำไม่ผิดวันที่พรรคก้าวไกลมีคะแนนเสียงเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งของประเทศผมจำไม่ผิดท่านผู้ชมจำไม่ผิดใช่ไหมคุณสุรเชษฐ์เขากระโดดโหนพรรคก้าวไกลเลยเขาเป็นคนที่แสดงความสนิทสนมกับนายรังสิมันต์โรมวันงานศพของบิดาของสุรเชษฐ์หักพานนั้นรังสิมันต์โรมก็ไปแล้วก็นอกจากไปปกติธรรมดาแล้วยังไปในวันงานเผาได้เป็นคนที่เชิญผ้าไตรและรังสิมันต์โรมนี่แหละก็คือได้เอาตั๋วช้างมาอภิปรายในสภาโดยที่ข้อมูลตั๋วช้างนั้นมาจากคอมพิวเตอร์ของพันตำรวจโทคริตก็เป็นที่เข้าใจว่าก็มาจากสายเดียวกันเพราะว่าพันตำรวจโทคริตนั้นเปรียบเสมือนเป็นเลขาส่วนตัวของพลเอกสุรเชษฐ์หักพานเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเปลี่ยนเกมการเมืองกลายเป็นพรรคเพื่อไทยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ไม่รีรอเพราะท่านน่ะเป็นสปีชีส์ของจิ้งจกที่พิเศษกว่าทุกสปีชีส์ของจิ้งจกในโลกนี้เพราะว่าท่านเปลี่ยนเร็วมากท่านผู้ชมจำได้ไหมมีอยู่วันหนึ่งเป็นวันที่คุณหญิงอ้อเข้ามาในงานกิจกรรมงานแสงน้ำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้าเฉลิมพระเกียรติที่ท้องสนามหลวงคุณหญิงพจมานดามาพงศ์อดีตคู่ชีวิตของท่านนายกทักษิณชั้นสิบสี่ได้ควงลูกสาวอุ๊งอิ๊งแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและว่าที่นายกซอฟต์พาวเวอร์ออกงานครั้งแรกนักการเมืองทั้งหลายมาร่วมงานกันคึกคักในวันนั้นท่านผู้ชมดูรูปที่ผมส่งให้ดูนะฮะสุรเชษฐ์หักพานไม่ยอมพลาดโอกาสอย่างนี้แน่นอนแล้วเป็นที่จับตาดูช่างภาพก็เต็มไปหมดก็รู้อยู่แล้วคุณหญิงพจมานนั่งอยู่บนโซฟาย่อตัวลงคุกเข่าถ้ากราบเท้าได้ตอนนั้นก็กราบเท้าไปแล้วมั้งแล้วยังมีการยกมือไหว้นางสาวแพทองธารอุ๊งอิงตกกระจายต้องยกไหว้กลับทันทีเพราะถือว่าอายุน้อยกว่ามากจริงๆแล้วพฤติกรรมของคุณสุรเชษฐ์นั้นถ้าจะทำให้พอดีพอดีก็ไม่เสียหายตัวเองมียศถึงพลตำรวจเอกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถ้าจะไปทักทายคุณหญิงอ้อซึ่งบิดาคุณหญิงอ้อคือพลตำรวจโทเสมอดามาพงศ์ที่บิดาของพลเอกสุรเชษฐ์หักพานนั้นเป็นคนขับรถให้ตอนที่ท่านไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการภาคสี่ซึ่งที่เป็นลูกสาวของอดีตเจ้านายเก่าพ่อความที่เป็นพลเอกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าไปยืนตัวตรงแล้วโค้งคำนับอย่างสง่าผ่าเผยและงดงามก็พอแล้วยกมือไหว้และโค้งคำนับคุณไม่ต้องไปคุกเข่าแทบจะกราบเท้ากราบตีนคุณหญิงอ้อนี่มันเกินไปเพราะคุณแสดงว่าคุณนี่เฮาเลี่ยนมากคุณต้องการเกาะคุณเพิ่งกระโดดหนีจากรังสิมันต์โรมแล้วก็พรรคก้าวไกลมาพอเพื่อไทยเป็นรัฐบาลคุณก็เปลี่ยนตัวคุณเองทันทีเลยเพราะฉะนั้นแล้วนี่พฤติกรรมท่าทีดังกล่าวของคุณคุณนี่ยังแตกต่างเหตุการณ์ในช่วงก่อนหน้าในยุคที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติคสชโดยที่สามปอยู่ผมจะเล่าเบื้องหลังให้ฟังถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันนะผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม คุณสุรเชษฐ์คุณลืมเรื่องนี้หรือยังคนหนุ่มอย่างคุณเนี่ยเป็นรองผบตรอายุอาวุโสสูงที่สุดอายุน้อยที่สุดถึงห้าสิบสามปีเหลือชีวิตราชการตั้ง เจ็ดแปด ปีคุณคงไม่ลืมง่ายๆนะเรื่องที่ผมจะพูดนี้เป็นเรื่องอะไรตามผมมาสี่ปีที่แล้วสิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันหกสิบสองคุณได้ดำเนินคดีกับลูกชายของคุณพายัพชินวัตรคุณพายัพชินวัตรนั้นเป็นน้องชายแท้ๆของคุณทักษิณชินวัตรชื่อฤภพชินวัตรคุณดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหาเขาในเรื่องที่เอาข้อมูลอันเป็นเท็จบรรจุลงไปในระบบคอมพิวเตอร์และเบื้องหน้าเบื้องหลังจริงๆก็เพราะว่าตอนนั้นคุณฤทัยนั้นเป็นรองหัวหน้าพรรคที่ถูกตั้งขึ้นมาเป็นพรรคอะไหล่ของพรรคเพื่อไทยนั่นคือพรรคไทยรักษาชาติและจังหวะนั้นฝั่งคสช.ก็เริ่มตั้งพรรคเรียกว่าพรรคพลังประชารัฐเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนั้นก็เลยพรรคเพื่อไทยก็ก็ใช้พรรคไทยรักษาชาติขึ้นมาเป็นพรรคคู่ขนานหวังที่จะฟาดคะแนนเสียงจากปาร์ตี้ลิสต์มีส่งลูกหลานของชินวัตรไปขับเคลื่อนพรรคไทยรักษาชาติซึ่งนายฤภพบุตรชายของนายพายัพชินวัตรน้องชายทักษิณก็เป็นหนึ่งในแกนนำที่ตั้งพรรคนี้กุมภาพันธ์สองพันหกสิบสองก่อนการเลือกตั้งเดือนเดียวเองคุณก็เลยดำเนินคดีคดีพรรคและบุคลากรในฝากฝากฝั่งทักษิณแบบไม่ไว้หน้าคุณทำให้กับบิ๊กป้อมประวิตรวงษ์สุวรรณเพื่อเอาใจเตะสกัดก่อนการเลือกตั้งให้ได้ตั้งข้อกล่าวหาเสร็จสอบปากคำเรียกตัวมาก็คือพูดง่ายๆเอาตัวเป็นจำเลยเลยโดยอ้างว่าเอาข้อมูลเป็นเท็จในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งนายฤภพนั้นออกความเห็นผ่าน Facebook ของตัวเองว่าฝุ่นนั้นมีมากกว่ามาตรฐานแต่คุณไปบอกว่าไอ้ที่ข้างๆนั้นเนี่ยไอ้ฝุ่นที่คุณฤภพพูดนั้นเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานเพราะฉะนั้นแล้วคุณฤภพก็เลยเป็นคนที่ให้ข้อมูลเท็จทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันหกสิบสอง บัญชี Facebook ของแฟนเพจพรรคไทยรักษาชาติแพร่ภาพคลิปสดผ่านบัญชี Facebook แฟนเพจดังกล่าวโดยใช้หัวข้อว่าภัยเงียบที่ทำร้ายคนกรุงเทพมหานครท่านผู้ชมพิจารณาดูกันแล้วกันว่าสุรเชษฐ์หักพานนายตำรวจระดับสูงคนนี้เนื้อแท้ท่าแท้เป็นคนยังไงวันนี้ติดตามเป็นเงาตามตัวทักษิณชินวัตรกับการแสดงความเคารพนอบน้อมที่สุดกับคนตระกูลชินวัตรที่กุมอำนาจรัฐอยู่จนประชาชนคนทั่วไปเห็นภาพนี้เขารับไม่ได้นะคุณสุรเชษฐ์เพราะคุณครองยศเป็นแค่ระดับสูงพลเรือเอกแล้วคุณก็ย้อนไปอดีตไม่นานมานี้เองไม่กี่ปีวันที่แก๊งสามปอเรื่องอำนาจคุณก็รับใช้สามปออย่างสุดริมทิ่มประตูพอเขาแถลงเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คุณก็เอาเรื่องบ้าๆที่มันดำเนินคดีเขาเพื่อเห็นว่าคุณได้ทำงานให้เต็มที่แล้วและอีกประการหนึ่งคุณก็ลืมไปแล้วเหรอตอนที่คุณแจ้งความดำเนินคดีกับนายฤภพชินวัตรรองหัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติคุณมีตำแหน่งอะไรคุณมีตำแหน่งเป็นรองศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศดูแลกรณีการกระทำผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์การก่ออาชญากรรมก่อออนไลน์ไม่งั้นแล้วคุณจะออกหมายเรียกคุณฤภพกรณีทำความผิดพรบคอมได้ยังไง แต่พอวันนี้คุณเข้ามาเกี่ยวข้องกับลูกน้องคุณเรื่องเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์หลายๆแห่งนั้นทั้งเครือข่ายมินนี่เครือข่าย บี เอ็น เค Master เชื่อมโยงกับกรณีการฟอกเงินทั้งหลายแหล่คุณสุรเชษฐ์คุณหน้าด้านมากเลยเพราะคุณออกมาแถลงข้างๆกูว่าคุณไม่เคยดูแลควบคุมไซเบอร์และคุณก็เป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของเว็บพนันคุณแถลงเองเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์คุยโวโอ้อวดเลยคุณคือศัตรูหมายเลขหนึ่งของเว็บพนันคุณสุรเชษฐ์ครับคนที่รู้ข้อเท็จจริงเรื่องนี้ฟังแล้วได้แก่หัวเราะเพราะทุกวันนี้คุณพูดอะไรแม่งโกหกไปหมดอะไรก็โกหกได้แต่สิ่งหนึ่งคุณสุรเชษฐ์คุณจำเอาไว้นะคุณโกหกยังไงโกหกไม่ขึ้นลบยังไงลบออกนั่นคือกรรมที่คุณกระทำไว้คุณไม่ต้องไปหาสายมูสายโน่นสายนี่คุณรู้หรือเปล่าว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ผมบอกว่าคนเราหนีกรรมไม่ได้หรอกและนี่ข้อเท็จจริงความจริงที่มีหนึ่งเดียวว่ากรรมกำลังไล่ตามคุณอยู่ยังไม่ทันไรเลยความวัวไม่ทันหายความควายก็เกิดขึ้นยังไม่ทันจะพิสูจน์ชัดเจนหรือว่ายังไม่ทันตั้งตัวได้ในเรื่องของการเอาเงินเว็บพนันเนี่ยมาบริจาคการทำบุญกฐินหลวงแล้วคุณก็มาเจอในเรื่องของการปลอมแปลงลายเซ็นให้คนอื่นเข้ามาซักซ้อมในพิธีการรับประกาศนียบัตรและรับเข็มในการพระราชทานปริญญาบัตรกับวปรุ่นหกสิบห้าครับใจเย็นๆครับกรรมมันมาแล้วมันมาแล้วและมันจะมาอีกหลายลูกหลายลูกหลายลูกหลายดอกหลายดอกหลายดอกครับถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันนะผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม